ที่ท่านรองภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการแถลงไปเมื่อวานนี้นะคะในเรื่องของการกระทำของกัมพูชานะคะเราถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามขั้นรุนแรงนะคะอันนี้ขอย้ำอีกครั้งค่ะซึ่งวิธีการต่างๆนะคะก็ขัดต่อหลักสันติวิธีนะคะของกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ ขัดในหลักของเรื่องมนุษยธรรมด้วยนะคะที่ประเทศไทยเราได้ปฏิบัติมาตลอดนะคะทางกัมพูชาก็ขัดในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์ความรุนแรงนะคะเป็นสิ่งที่รัฐบาลเน้นย้ำมาตลอดนะคะว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรายึดถือแล้วก็พยายามถึงที่สุดนะคะให้ไม่มีการเกิดการเสียเลือดเสียเนื้อจนกระทั่งฝ่ายกัมพูชาได้มีการยิงนะคะก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีสำนักข่าวต่างประเทศ หลายช่องทางนะคะได้มีข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเรามีหลักฐานเรามีเรื่องของ digital footprint ต่างๆนะคะที่สามารถรู้ได้ว่า ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรว่าไปนะคะ มีข้อสังเกตที่ สื่อต่างชาตินะคะสังเกตว่า วันนั้นเนี่ย นักเรียน ของเรานะคะตามจังหวัดชายแดนยังไปโรงเรียนตามปกติแต่ของกัมพูชาไม่ได้ไปนะคะสั่งให้หยุดอันนี้ก็ต้องต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะคะเพราะดิฉันก็ได้ฟังข่าวต่างประเทศมาแล้วเขาก็บอกว่ามีการ ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าของไทยรู้ว่าจะยิง เราก็คงต้องแจ้งแต่แปลว่าทางกัมพูชารู้หรือไม่ นะคะว่าจะมีการยิงแบบนี้เกิดขึ้นถึงเด็กนักเรียนถึงหยุดเรียนกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง ในตอนนี้เองนะคะถึงแม้ดิฉันเองจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ได้มีการรับฟังค่ะการอัปเดตต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ความเป็นห่วงก็ยังมีมีอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พยายามจะติดตามเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไป ไปอัดคลิปนะคะที่ เอ็น บี ที นะคะพร้อมกับครม.ก็ได้มีมีโอกาสอัปเดตกับท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยนะคะว่าถึงตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็เน้นย้ำนะคะในเรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยของฝั่งไทยเองอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรามีพร้อมนะคะแล้วก็การที่เรา ได้ได้ใช้ เอฟ สิบหก ไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราตอบโต้เพราะ ทางกัมพูชามีการ ยิงเข้ามาถึง แหล่งชุมชนที่มีทั้ง ลูกเด็กเล็กแดงอยู่นะคะแล้วก็กระทบแล้วเกิดผลกระทบต่อชีวิตจริงๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นทางกองทัพก็ได้ได้ได้ตกลงในเรื่องนี้ได้คุยกันเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยทุกกลไกนะคะในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปนะคะทางรัฐบาลกับกองทัพนะคะทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ประสานงานกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ดูเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะคะทุกๆขั้นตอน ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ทาง หน้างานนะคะลองดูว่าว่าจะเป็นยังไงต่อแต่แน่นอนว่าเราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดนะคะที่จะปกป้องอธิปไตยของเรานะคะเพราะเราไม่เคยเริ่มก่อนและเรายืนยันมาเสมอตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงนะคะแต่เมื่อความรุนแรงมาถึงเราเองก็สู้ไม่ถอยเช่นกัน นะคะอันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลและกองทัพคุยกันแล้วก็เน้นย้ำว่า ไม่ต้องห่วงนะคะในสิ่งนี้ ก็ไม่ถอยเราก็สู้เต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางกระทรวงต่างประเทศนะคะก็ยังได้แสดงนะคะหลักฐานความไม่ชอบธรรม นะคะของทางกัมพูชาทั้งการละเมิดในเรื่องของสนธิสัญญานะคะหลักกฎหมายระหว่างประเทศหลักสิทธิมนุษยชนนะคะและความไร้มนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการลักลอบวางระเบิดนะคะก่อนหน้านี้ที่จะมีปัญหานะคะเราก็จะมีการ ลาดตระเวน หาระเบิดเก่าๆร่วมกันทั้งสองประเทศนะคะทั้งไทยและกัมพูชา ทหารของทั้งสองประเทศร่วมกันก็มีการหยุดไปนะคะและอย่างที่เกิดขึ้นที่ทหารของเราต้องได้รับบาดเจ็บ นะคะอันนี้ก็ ตรวจสอบว่าเป็นระเบิดที่เป็นการวางใหม่ นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผิดหลักมนุษยชนอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ผิดหลักกฎระหว่างประเทศอย่างยิ่งนะคะไม่มี ประเทศไหนเขาทำกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่มีหลักฐานครบถ้วนกระทรวงต่างประเทศของเราก็ได้ไปบอกกับทุกที่นะคะให้ให้ทั่วโลกได้รับทราบแล้วก็มีการยืนยันจากสื่อ หลายๆประเทศนะคะเขาก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดแล้วก็เพราะที่ผ่านมานะคะประเทศไทยก็ได้พูดความจริงเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็ยืนยันในจุดยืนตลอดว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงไม่อยากให้เกิดความรุนแรง นะคะ ก็เป็นเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วค่ะว่าความรุนแรงนี้เป็นการถูกเริ่มโดยกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถานการณ์นี้นะคะก็ดิฉันเองก็ สนับสนุนนะคะให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันในชาตินะคะเพราะว่า วันนี้เองจริงๆแล้วเราทะเลาะกันในประเทศ ถึงระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เองเราต้องรักกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกับคนนอกประเทศก่อน นะคะถ้าเหตุการณ์สงบสุขเมื่อไหร่จริงๆก็ ยังรอได้นะคะเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันในประเทศยังรอได้นะคะแต่วันนี้เองก็ รอไม่ได้แล้วที่เราต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายทุกภาคส่วน นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคนไทยรักคนไทยเองอย่างมากนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ คำครหามากมายที่ตอนนี้เนี่ยวิถีทางการเมืองนะคะก็พยายามจะใช้ปลุกปั่นนะคะให้เกิดความเกลียดชังซึ่งดิฉันว่าอันนี้ต้องรออีกเช่นกันนะคะมีการปลุกปั่นกระแสที่ว่าโอ้เพราะว่าสองตระกูลทะเลาะกันนะคะ ท่านจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายเดือนที่แล้วเนี่ย ดิฉันมีการปราบ call center อย่างจริงจัง และได้ผลจริงๆ call center ที่โทรหาพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะแล้วความค่าความเสียหายเนี่ย ประมูลได้ประเมินได้เป็น เป็นเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะคะคนไทยที่เคยถูกหลอกจนสิ้นเนื้อประดาตัว จะต้องบางคนอยากจะจบชีวิตเลยเพราะว่าบางคนจบชีวิตไปแล้วด้วยที่ต้องเสียตังค์ไปกับ call center ชาวบ้านถูกหลอก เงินหายไปจากบัญชีอย่างรวดเร็ว นะดิฉันได้ปราบเรื่องนี้จริงจัง ที่มีการสั่ง สั่งการกระทรวงมหาดไทยตัดน้ำตัดไฟ นะคะตั้งแต่ตรงชายแดนลาวแล้วก็พม่า และทั้งสามทั้งทั้งลาวพม่าไทยเราได้ทำไตรภาคีร่วมกัน ที่จะปราบ call center อย่างจริงจังดิฉันก็เกิดความสับสนค่ะเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาที่ยังติดต่อกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย ถูกรับแจ้งมาจากคนที่แปลว่าโกรธโกรธดิฉันนะคะ ว่าทำไมไม่ปรึกษาเรื่องนี้กับกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดิฉัน ได้คุยกับทาง เมียนมาและลาวเพื่อจะทำเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะแล้วมันก็มีไปทางกัมพูชาด้วยตอนนั้นมันเริ่มตรงนั้นก่อน ซึ่งอันนั้นมันชัดเจนกว่าที่มาหลอกคนทางคนไทยดิฉันก็ได้โทรไปคุยส่วนตัวนะคะอันนี้ยังไม่โดนอัดคลิปนะคะเพราะตอนนั้นเป็นการ ไม่ทราบว่าเสียผลประโยชน์หรือไม่นะคะ ก็เป็นเป็นสิ่งแรกที่ทำดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าปราบยาเสพติดปราบ call center ปราบอาชญากรรมออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ตั้งใจเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วดิฉันก็ต้องทำดิฉันก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพอคุยกันก็บอกว่าเออทำไมถึงไม่ไม่ทำร่วมกับกัมพูชาด้วยดิฉันก็ เออหลังจากเข้าคอรอมอทุกอย่างก็บอกอ้าวโอเคงั้นเราจะบวกกัมพูชาเข้าไปด้วยบอกไม่ไม่ทางกัมพูชาก็บอกไม่ต้องบวกนะไม่ไม่ ไม่ต้องร่วมกันค่อยมาทำกับกับไทยสองประเทศพอดิฉันก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาตาม process เดิมไตรภาคีเหมือนเดิมเข้าคอรอมอเรียบร้อย นะคะ พอกลับมานึกย้อนก็ทราบว่าอ๋อมันเป็นความแสดงความไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นแต่ดิฉันเองก็ไม่คิดนะคะว่าความไม่พอใจนี้มันจะเป็นการว่าไม่พอใจในการปราบหรือไม่นะคะไม่พอใจในการปราบแก๊ง call center หรือไม่เพราะดิฉันไม่เคยทราบเลยว่าจะมีประเทศใดไม่พอใจในการปราบแก๊ง call center นะคะเพราะว่าเมื่อประชาชนในชาติถูกหลอก และรัฐบาลเข้ามาช่วยนั่นคือสิ่งที่ดีไม่ใช่หรือ นะคะก็เลย ทำให้รู้สึกว่าอ๋อ เราคงไปขัดผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆก็ทำให้ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซึ่งดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า รัฐบาลที่เข้ามาไม่ว่าจะนามสกุลชินวัตรหรือไม่ก็ต้องปราบเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทย